สวัสดีครับผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่าตำนานมังกรหยก M นั่นเองนะครับจากนวนิยายชื่อดังของกิมยงชุดที่ 1 ชุดที่ 2 แล้วก็ชุดที่ 3 นั่นเองนะผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบในส่วนของตำนานมังกรหยกสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวระบบต่างๆเพิ่มเติมกันนั่นเองนะครับทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวระบบฝึกฝนกันเลยนะครับในส่วนของระบบฝึกฝนก็จะมีในส่วนของเรื่องราวจอมยุทธนะครับในส่วนนี้นะครับเราจะเข้าไปหาในส่วนของตัว EXP นะครับมีให้เราเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับนะสำหรับตรงนี้ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเข้ามาเล่นกันด้วยเนาะในส่วนของตำนานจอมยุทธก็จะเป็นในส่วนของตัววิธีการหาในส่วนของตัว EXP ตัวหลักนะครับสำหรับใครที่แบบเล่นเลเวลมันเริ่มจะไม่ขึ้นแล้วนะครับเราเข้ามาเล่นตรงนี้ได้เนาะนอกเหนือจาก quest รายวันนะครับนี่ก็จะมี quest EXP อยู่เนาะได้ที่500อะไรแบบนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆว่ามีให้เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของประลองกระบี่ตำหนักนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการประลองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับมันจะมีตั้งแต่1ดาว2ดาวแล้วก็3ดาวนะครับแล้วก็จะมีโบนัสต่างๆเนาะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมเข้าไปประลองตรงนี้ถ้าผมไหวนะครับอ่ะกดปึ๊บ อ่ะจัดทีมก่อน เอายกผิด โอเคประมาณนี้ นะทีนี้นะครับเราเข้ามาแล้วนะครับเราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าไม่อยากจะดูนะเนี่ยเราก็เอาแบบจบๆไปเลยเนาะ เนี่ยครับมันก็จะมีพวกของรางวัลต่างๆนี่ครับมีแบบสุ่มเนาะ อันนี้ผมให้ระบบสุ่มเนาะขี้เกียจเลือกนะครับเนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวรางวัลกลางจอด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวให้มันเดินมาเนี่ยรางวัลกลางจอที่เป็น สมบัติอะไรประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับเล่นจบในแต่ละรอบก็จะมีในส่วนของการเลือกโบนัสต่างๆในการต่อสู้นั่นเองท่านผู้ชมครับต่อมานะครับท่านผู้ชมเรามาในส่วนของตัวสุสานหมื่นกระบี่เนาะตรงนี้นะครับเราเข้ามาเล่นแล้วเราจะได้ทรัพยากรด้านล่างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีในส่วนของของรางวัลด้านขวาบนให้เรารับด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่วันนี้ผมรับไปแล้วเนาะในส่วนของตัวบัฟต่างๆตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสามัคคีรวมพลังตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคัมภีร์วิชานะครับเอาไปใส่ในตัวละครได้เข้ามาสู้ตัวนี้สามารถเข้ามาเล่นทีมกับผู้เล่นอื่นได้เช่นตัวนี้นะครับเราเข้าไปร่วมแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นกับเขาได้ด้วยนั่นเองนะครับนะ สำหรับตัวนี้อันนี้ก็หมดแล้วนะครับในส่วนของตัวฝึกฝนนั่นเองนะครับต่อมานะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ท้าดวลนะครับท้าดวลมันก็จะมีโหมดค่อนข้างหลากหลายอย่างเช่นอันแรกนะครับเวทีประลองก็จะเป็น PVP นะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเลือกสู้สักหนึ่ง ตัวละครนะครับก็จะได้ทองตัวนี้ด้วยเนาะอันนี้CP หรือพลังลบเข้ามากับผมนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้เนาะสามารถกดข้ามด้านซ้ายบนได้เลยนะครับอันนี้ต่อสู้แพ้นะครับพลังผมไม่ไหวเนาะในส่วนของตัว 500,000 นะครับน่าจะ 501,000 อันนี้อาจจะไหวก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเซตก่อน โอเคเราสลับแบบนี้แล้วก็อันนี้ลงมา น่าจะไหวนะครับนี่ต่อสู้ชนะแล้วอะไรแบบนี้เนาะสำหรับทีมที่ไหวเนาะมันก็จะมีของรางวัลต่างๆนะครับมีชาร์ตอันดับด้วยนะครับมีแต้มอะไรพวกนี้เนาะไอ้แต้มพวกนี้ครับเราสามารถเอาไปใช้ที่มอได้เนาะร้านค้านะครับเอาแลกตัวละครเอาแลกของต่างๆในร้านนี้เลยท่านผู้ชม เนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของงานชุมนุมประลองดาบนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของการต่อสู้อีกเช่นเดิมนะครับนะก็จัดทีมแล้วก็ลงไปต่อสู้แบบนี้เลยนะครับในส่วนของ PVP ตรงนี้เนาะกดข้ามได้เช่นเดิมนะครับนี่ก็จะได้รางวัลมาเนาะแล้วก็จะมีรางวัลด้านขวาบนด้วยนะครับเนี่ย <coughs> จำนวนการต่อสู้นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นปะ จะมีของรางวัลแล้วก็ได้ในส่วนของแต้มตัวนี้ด้วยนะครับที่เป็นดาบหักเนาะเอาไปใช้ในร้านค้าเหมือนเดิมนะครับร้านค้าตัวเดียวกันกับเมื่อกี้เนาะในส่วนของร้านตรงนี้เมนูต่อมาก็จะเป็นในส่วนของประลองชิงชนะเลิศนะครับอันนี้จะเปิดที่เลเวล58เนาะแล้วก็เมนูที่4ก็จะเป็นในส่วนของที่1ในใต้ล่างนั่นเองนะครับมากราบไหว้ตรงนี้นะครับแล้วก็รับของรางวัลเงินไป เนาะนี่ครับมีรางวัลนะครับรางวัลกราบไหว้รางวัลอันดับนู่นนี่นั่นท่านผู้ชมครับก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวท้าดวลถัดมานะครับผมก็จะมีในส่วนของเมนูด้านขวาล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของยุทธภพนะครับก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับพวกสงครามกิลต่างๆนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวอันดับจอมยุทธนะครับก็นี่ครับสำนักต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ เวลาที่เราจะเล่นนะครับให้เราแตะที่ quest ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายล่างเนาะแล้วก็ไป เนาะอย่างเช่นตัวนี้เราจะไปโจมตีใช่ไหมครับแล้วก็โจมตีเนาะเลือกทีมของเรานะครับเราก็กดเพิ่มทีมลงไปก็ได้นะสำเร็จนะครับเราก็เลือกทีมนี้นะครับแล้วกดตกลงนะติ๊กแล้วก็กดตกลงนะครับเขาจะส่งทีมเราลงไปเนาะแล้วก็ต่อสู้กันแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ตบหน้าเขาให้ตบหน้าตบหน้าเขาให้ เนี่ยครับมันก็จะเป็นส่งมาทีละตัวแบบนี้นะมาต่อสู้กันเนี่ยเห็นปะ นี่ตบหน้าเขาให้ครับ ตบเข้าไป <laughs> นี่ครับมันก็จะมีจำนวนที่ชนะอยู่หรืออะไรแบบนี้นะครับนะ ดูครับเขา3เลยเนาะนี่ครับตบหน้าเขาให้ ตบหน้าเขาให้ นี่ครับ เห็นปะ เนี่ย4แล้วนะครับ นี่ ฟึบนี่ เรียบร้อยครับ ชนะเราก็ได้ในส่วนของของรางวัลเรื่อยๆเนาะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมออกแล้วกันเนาะอันนี้เปิดให้ดูในส่วนของการต่อสู้ นิดหน่อยนะครับ อื่นๆมีอะไรอีกนะครับก็จะมีในส่วนของเมนูด้านขวาล่างนี่ครับอย่างเช่นตัวนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของคลังกิลเนาะเราสามารถชิงสมบัติสุ่มนะครับได้1ครั้งเนาะตอนนี้ฟึบเราก็จะได้ของรางวัลนะครับเนี่ย สุ่มอีก ฟึบเนี่ยครับมันจะมีแต้มอยู่ตรงนี้เนาะ <coughs> นี่ครับผมก็ประมาณนี้เนาะที่เหลือก็จะมีในส่วนของร้านค้าในส่วนของร้านค้ายุทธนะครับที่ใช้แต้มในส่วนของแต้มตรงนี้เนาะนี่แต้มด้านขวาบนนะครับเราก็สามารถแลกในส่วนของชิ้นส่วนตัวละครได้ท่านผู้ชมนี่ครับตัวละครระดับนี้เลยนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะครับเลือกได้เลยนะว่าจะแลก ฝั่งไหนอะไรยังไงนะครับก็มีให้แลกเนาะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่ามันจำกัดเป็นสัปดาห์เนาะในส่วนของชิ้นส่วนพวกนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเมนูตัวเอกกันบ้างเนาะเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีพวกเมนูต่างๆเหมือนจะเป็นเมนูอุปกรณ์เมนูชื่อเสียงอาวุธเทพนะครับเก้าอี้นะครับชุดแฟชั่นเนาะจริงๆตรงนี้มันจะเรียงก็ต่อเมื่อเราสามารถอัปเกรด สิ่งนั้นๆได้นะครับอย่างเช่นสมมติว่าเราสามารถอัปเกรดชื่อเสียงได้ชื่อเสียงมันจะไปอยู่เมนูบนสุดเนาะเดี๋ยวเราพูดทีละเมนูแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้จะช่วยเพิ่มพลังตัวละครเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับนะก็อย่างแรกนะครับให้ทุกท่านใส่ในส่วนของตัวอุปกรณ์เนาะเล่นมาเรื่อยๆนะครับตาม quest ยังไงก็มีอุปกรณ์ใส่แน่นอนนะครับมีภาพรวม status ด้วยนะครับโบนัส status มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับมันจะมีการอัปเกรดคุณภาพด้วยนะครับเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยากอัปเกรดนะครับเราต้องไปหาวัตถุดิบนะครับไปหาจากไหนหาจากสวนนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงในส่วนของที่ดินอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับนะเรามาดูกันในส่วนนี้ก่อนท่านผู้ชมครับก็พวกนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับนอกจากการอัปเกรดแล้วใช่ไหมครับก็จะมีการตีบวกนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการสกัดเนาะก็จะเป็นการเพิ่มดวงเพิ่มดาวในขั้นต่อไปนะครับก็จะบวก status มากมายเนาะต่อมาชื่อเสียงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดเนาะยิ่งเราอัพไปนะครับขั้นมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะมันจะมีวัตถุดิบนะครับเราสามารถหาได้จากไหนเนี่ยครับประลองกระบี่ตำหนักนะครับร้านประลองดาบอะไรแบบนี้เนาะก็ลองมาดูนะครับมีในส่วนของตัว item ตัวนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยที่เขาหาอยู่เนาะ เนี่ยเราสามารถซื้อได้นะครับถ้าสมมติว่ามีนะอันนี้ผมกดซื้อให้ดูเฉยๆนะครับถ้ามีนะเราก็สามารถเอามาอัปเกรดแบบนี้ได้เลยนะพลัง CP เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ในส่วนของ9ยิมนะครับก็จะเป็นการอัพตรงนี้ทักษะเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับนี่ เห็นปะแต่มันขึ้นทีละนิดนะ นี่ก็มีบอกเหมือนกันนะว่าสามารถหาได้จากไหนได้บ้างนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเมนูอุปกรณ์เมนูเดิมนะเวลาที่มันอัปเกรดได้ครับมันจะเรียงเมนูใหม่ต่อมาจะเป็นอาวุธเทพนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราอัพดาวได้นะครับมันหาได้จากในส่วนของประมูลเนาะในส่วนของตัวเซส่วนอาวุธเทพนะครับเนี่ยยิ่งอัพดาวขึ้นมาเท่าไหร่นะครับเราจะได้ status พวกนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่อันนี้ก้าวยิมก็พูดไปแล้วเนาะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดแฟชั่นนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ บวก status เพิ่มเติมด้วยนะครับในส่วนของพวกแฟชั่นต่างๆพวกนี้นะครับนะบอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโหมดตัวละครเอกนะครับหรือตัวเอกเนาะต่อมาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวที่ดินกันบ้างนะครับสำหรับที่ดินตรงนี้ค่อนข้างมีประโยชน์เลยเนาะ ยิ่งเลเวลที่ดินสูงนะครับเราจะได้รับทรัพยากรในการกดรับนะครับเนี่ยมันจะมีการกดรับทรัพยากรนะครับนี่ครับดูครับผมได้เสบียงต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราจะสามารถเพิ่มเลเวลตัวละครแบบก้าวกระโดดนะครับในส่วนของตรงเนี้ยช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ main หลักก็คือสวนนะครับยิ่งเราอัพในส่วนของตัวเลเวลสวนสูงเท่าไหร่นะครับพวกอื่นๆเราสามารถอัพเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเช่นตัวเงินตรงนี้ผมไม่สามารถรับได้แล้วนะครับมันเต็มขีดจำกัดแล้วเนาะ อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอัพไอ้ที่มันเป็นผลผลิตนะครับมันก็จะมีบอกนะยิ่งเราอัพสูงเท่าไหร่นะครับตัวผลผลิตที่เราจะได้รับนะครับมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นตัว ฝึกวิชาตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการเพิ่ม EXP ตัวละครเนาะอย่างเช่นสมมติว่าผมจะเอาตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นเลเวล1นะครับสมมติว่าผมเอามาใส่ตรงนี้นะครับเขาจะบอกนะว่าถ้าสมมติว่าเราลองเงิน หรือทองเพิ่มอีก50นะครับเพิ่ม EXP เป็น 100% นะครับ กดอัพครั้งเดียวนะครับรอ19นาทีตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล43อะไรแบบนี้เนาะอย่างเช่นแบบเนี้ยผมกดแล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับใช้20นะและรับ EXP นะครับตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล43นะครับใช้การอัพ2ทีก็คือเลเวลตันนะครับ49แบบง่ายๆเลยท่านผู้ชมครับเอามาอัพตัวสีส้มหรืออะไรแบบเนี้ยค่อนข้าง easy เลยนะครับนะสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับหอตำราเนาะ นี่อัปเกรดเพิ่มเติมอะไรแบบนี้เราสามารถทำได้เช่นกันนะหรือผลิตนะครับเราจะเอาแบบไหนล่ะก็เลือกเลยนะครับหรือว่าเปลี่ยนในส่วนของตัวนี้ ก็สามารถทำได้เนาะนะเริ่มผลิตเลย เอาแบบนี้ผลิตนะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัว ตัวนี้มานะครับเนี่ยฟึบรับเนี่ยครับ960ถือว่าเยอะนะแล้วก็ใช้ เวลาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของเกมนี้เขาแจกในส่วนของพวกทองหรืออะไรแบบนี้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยทองผมมีใช้เรื่อยๆเลยนะครับพวกเงินต่างๆก็หาได้ค่อนข้างง่ายนะเนี่ยรับจนแบบรับไม่ไหวแล้วเนาะเดี๋ยวมันสามารถสร้างในส่วนของพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมได้อีกนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอนะครับรอเราก็จะสามารถสร้างเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยกดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ดูนะว่าจะสร้างอะไร เนาะเราอยากได้เลเวลเพิ่มอะไรแบบนี้เราก็ดูนะเราสร้างห้อง ฝึกวิชานะครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้ในส่วนของตัวเราสามารถอัพเลเวลตัวละครเราได้เร็วๆเนาะเนี่ยห้องฝึกวิชาไปนะครับสามารถสร้างได้3ห้อง เนี่ยสร้างเสร็จแล้วต้องอัพเลเวลมันด้วยเนาะอัพไปแบบนี้นะครับช่วงแรกจะเป็นการอัปเกรดฟรีนะครับ เนี่ย เราก็สามารถเอามาฝึกได้นะครับผมนี่ นะ ถือว่า แจ่มมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเนี่ยครับวันนี้ฝึกแล้ว1อันนี้ก็ฝึกเพิ่มเติมได้อีกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับในส่วนของ ข้อมูลเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมนะครับใครที่เล่นเกมนี้นะครับหรือว่ายังไม่ได้เล่นในส่วนของตำนานมังกรหยกสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม